ไปที่ตัว
Create table
ตัวนี้พี่เขียนได้ไหม
ครับ
ไม่ได้เขียน
ล็อก
แล้วก็ run
อ่าไปไปเนี่ยไปไปตัว AppServ ฮะ ค้างอยู่ที่ ปิดก่อน ไปตัว AppServ ไปขออนุญาตไปตัว AppServ ได้ไหมครับ ไปโปรแกรมที่สาว AppServ
R E
ไปที่ view
Iden นะพี่ iden จะตกพี่พี่พี่จะต้องพิมพ์ตัว
ไปที่ view ครับไปที่ view
ลบตัว N ออกครับ
ไม่เอาที่ text file มา
ไปที่ตัว AppServ ไปที่ new ครับ ขอดูที่เรียตัวครับ provider connected ครับ
อ๋อ
นะครับ allow โอเคครับ
ดู syntax อะค่ะวิธีการ
ตัว provider ครับ
กดโอเคแล้วก็
อ่า provider provider หนึ่ง provider ไม่ใช่ตัว provider หนึ่ง
อ่าตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวผมผมแนะนำนิดนึงนะถ้าเกิดว่ามัน error ตรงเนี้ยที่มันปิดโปรแกรมเพราะว่าพี่ไม่ได้ติ๊กตัว
ไล่ไล่ทีละตัวครับ provider หนึ่ง provider สอง สอง
debugger option ออก
สาม
พี่จะต้องติ๊กออกไม่งั้นก็คือพี่จะต้องมาคอย run โปรแกรมใหม่ลงโปรแกรมใหม่ทุกครั้ง
สี่ query เลยครับ connect ครับตกตก connect เห็นไหม connected connection ตกมันถึงไม่ทำงาน
ไม่ได้ไม่ได้ชี้ใช่ไหม
มันต้องใส่ connection ด้วย
อ๋อ
อ่า เอ ดี โอ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
พี่ลองพี่ลองเอา
คำสั่งผิดครับ
primary
primary key lock
ล็อก
โอเคครับ อีก identity ident i identity ที่
identity
ตัว T ครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราปิด
identify ครับ
ปิดไปก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยไป connect ที่
ตัว F เป็น Y F เป็น T
ลบ F ออกค่ะ
ที่ฝั่ง client
F เป็น T
เป็น T ค่ะ
โอเคครับ
เหมือนที่ เอส คิว แอล เลยอะ
เรียบร้อยครับพี่จบ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวรอให้น้องเขาสร้าง
พี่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 ต้องพี่ต้องไปที่ Data Module ก่อน
ตัวที่ ยังยัง
ไปหรือว่ามันเป็นมันปิดโปรแกรม
ตัว T ตัว T ตัว T ตัว
พี่ลอง
T
ลอง select table เมื่อกี้ดูค่ะ
เฮ้ยไอ้นั่นเป็น T เป็น F ดู ดิ
Shift เอฟ สิบสองก็ได้ครับ
เอา T
เปลี่ยนจาก create เป็น select ดู
ก็ copy ไปก่อนนะครับ ตัว C เอาวางไว้ใน
พี่นะคะ
text work page นะครับ
เป็นเป็น true เป็น false เป็น
V
มา
true อ่าเป็น false ไว้
แล้วก็
select table
select table ครับพิมพ์พิมพ์ select โอเคครับไม่ลบเลยพี่
ลบเหลือแค่ชื่อตาราง
อ่าน่าจะได้แล้ว ได้ครับ ของพี่ได้แล้วใช่ไหมของของปลาเป็นไง
มาได้ไหม ปลาเสียชื่อน้าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อ่า
execute
select ค่ะ select
ปิดก่อน มันขึ้น R R P C server
ตัว T
อาร์ พี ซี server
from select star from
ไอตัว connection ไอตัว remote อ่ะ
select star from
ต้อง active เป็น true เป็น false ครับ
อืม
from
โอเค
เอาแบบข้างหน้าออก
นี่สตาร์ทแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะสั่งเขียนอีกตัวหนึ่งแล้วก็ทำ lookup ในตารางตารางในตารางให้
แล้ว ชื่อ table
เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเป็นอาจจะเป็นตำแหน่งเข้ามาใส่เข้าไป
T B L temp
แล้วก็ทำ lookup ในตาราง
ชื่อ table
เอาง่ายๆก่อน
from F R O M ค่ะ
อืมปลาไม่ได้แคปนะ
ไม่ใช่ค่ะคำว่า from F R O M
F R O M
แค่ไปเหรอ
ฟังได้ไหม
ใช้ตัว
เฮ้ยเป็นตัวเลยเหรอ ไม่ใช่
เรา execute
ได้นะ ทำไมทำไมเป็นตัวเลยอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แสดงว่าถ้า
เช็คคิวแล้วมีเกียร์ให้
นี่อ่ะ แชร์โปรแกรมพี่ไป ก่อนเดี๋ยวเข้าไปแก้ปัญหา ถูกไหมเออเราพี่ไปก่อน มันเกิดจากอะไรอะ
อาจารย์ครับเราส่งค่า string ไป AppServ ได้หรือเปล่า
ส่ง string หรือ AppServ
String ของ
ส่ง yes ไปสมมติ AppServ มีตัวแปรตัวหนึ่ง
อ๋อได้ส่งอะไรก็ได้ ส่งค่ามันเป็นพารามิเตอร์อยู่แล้วนี่ยังไม่ส่งยังไม่เรียนส่งค่าเดี๋ยวส่งค่า ส่งได้หมดนะตัวเลขตัวอักษร
ส่งปุ๊บว่าเป็นส่งไปเป็นว่าเป็น MySQL อย่างเงี้ย AppServ ก็เห็นว่าเออ นี่คือ MySQL
ส่งจากพาราส่งจาก client ไม่ได้
ส่งเป็น string ธรรมดาอย่างนี้
อ๋อส่ง runtime คือต้องเขียนเทคไว้ในตัวของของตัวแอปแอปได้
ประกาศตัวแปรไว้
อืม
สมมติ s หนึ่ง
ต้องเขียนที่แอปนะเขียนที่แอปไม่ได้ไม่ได้เขียนที่ client นะ
เอ่อประกาศตัวแปรทิ้งไว้เฉยๆแล้วทีนี้ client ก็ส่งค่า
ทีเลยก็ไม่ออก
ค่า string บางอย่างไปให้แอป
ไม่ได้เพราะ ไม่ได้เพราะ client มันมันมันเรียกเซิร์ฟ AppServ ต้องทำงานก่อน client ถึงจะเรียกได้ เข้าใจไหมงงไหม เหมือนพี่ เอส คิว แอล Server พี่เปิด client มาเรียก เอส คิว แอล Server พี่จะส่งบอกให้คุณเป็น MySQL นะไม่ได้เพราะมันเป็น เอส คิว แอล Server มันไม่ยอมต้องไปแก้ต้องเอาโปรแกรมเป็น text ฝังไว้ในตัวของแอปตอนแอป run ปุ๊บก็ให้โหลด ว่าคุณเป็น เอส คิว แอล เป็น Oracle เป็น Firebird นะตรงนั้น ก็คือจัดการที่ส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียว ตรงที่แอป
ตอนนี้ตัวอะไรครับที่เราสร้าง
ถ้าพี่เปิดเหมือนกับพี่เปิด เอส คิว แอล Server อยู่พี่บอกให้แอดบอกเฮ้ยคุณเปลี่ยนโปรแกรมเป็น MySQL มันไม่ยอม
แต่แต่ว่ามันส่งค่าได้
ส่งได้ครับส่ง runtime ได้หมด แต่ต้องแบ่งการแบ่งวิธีส่งอย่างพี่บอก
ไม่ใช่ส่ง query นะฮะส่งเป็นตัวแปร
ส่ง ได้ได้ส่งเป็นตัวแปร
ตัวแปรเฉยๆอะ
string แบบธรรมดาตัวแปรตัวนี้ connect มัน connect ด้วยคำสั่ง
อ๋ออ๋อ มีอยู่แล้ว
อะไรก็แล้วแต่ที่มัน connect ก็ส่งได้
เอาไปซ่อนไว้
ปกติก็เขาใช้คำสั่งอย่างนี้ส่งกันอยู่ แต่พี่พวกแบบ พี่ไปเอาเองเองไงพี่ต้องพยายามทำดูแลเอง อ่ะ ทุกคนได้ไหมครับทางโน้นติดติดปลาโอเค
แป๊บนึงติด
ลองเล่น table ดูนะคือ table เดี๋ยวจะเขียนอีกตัวหนึ่งที่มันเป็น relation database
อืมอ่ามาแล้ว
มาแล้ว
เสร็จแล้ว
สงสัยต้องติดเลย ได้แล้ว
copy ไหมเห็นเห็นพี่ไหม
เสียบแลนแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเห็นอ่าของพี่มันคือ
สอง
สองเจ็ด
เดี๋ยวหนึ่งเจ็ดเห็นไหม เอาก๊อปของพี่ไปก่อน
เป็นเพราะ Acer หรือเปล่าป่ะ
ได้เหรอ
เพราะ Acer หรือเปล่า
ชื่อโฟลเดอร์อะไรคะ
copy ของพี่ไปก่อนเผื่อจะได้
อ่า
ไม่ใช่ป่ะห้าอะไรก็
Training Delnet
ก๊อปไปทั้งหมดเลยก๊อปไปทั้งหมดเลยเนาะก๊อปไปทั้งโฟลเดอร์ก๊อปทั้งโฟลเดอร์เราจะเปิดโปรแกรมพี่แทน ถ้าเปิดไม่ได้อีก เป็นไงดี
เก็บเครื่อง
ทำไมอ่ะ
จอเราถ้าเขตเปิดไม่ได้คุณต้องซื้อโน้ตบุ๊กมารับผิดชอบให้ด้วย
ได้ครับ เดี๋ยวผมร้อยร้อยผมถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งก่อนนะ
อ๋อพี่พี่ยังอยู่ใช่ไหม
Stop
อ่าไอพี่มี database อยู่ใช่ไหมพี่ stop database ก่อน ไม่ต้องเอา data ไม่ต้องเอา database ไปเออใช่ไหม
อ๋อไม่ต้อง database ไป
อ๋อเขาหมดเลย
คือง่ายๆแต่ละลิงก์กับ Data Source ตัวไหนก็คือว่า ใช่ครับ
เดี๋ยวอ้นเขารอสอนเนี่ยตัวนั้นอยู่ ตัวแรกก็ประมาณห้าโมงครึ่งอะพี่วันที่สองที่สามมันก็จะไม่ได้ก็จะลงไปเลย
จะหกโมงครึ่ง
อ่าพอวันสุดท้ายพี่ขออีกหน่อยนะนะขออีกหน่อยเดี๋ยวจะมี แต่ไม่ซีเรียสใช่ไหมเจ้า
ไม่ซีเรียสครับ ถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งตีสองได้หมดครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ถึงตีหนึ่งนี่อะไรอะ
พี่ประจวบก็อยู่เหมือนกันพี่แล้วพี่จบขับรถไปกลับแล้วกัน
รถผมทำรถไฟฟ้าแล้วก็มาต่อรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนตอนตอนคืนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกโต๊ะนี้ออกไปแล้วก็ผมจะเอาเสื่อมา ตรงกลางที่โต๊ะญี่ปุ่น
เป็น community เลยฮะเต้นเนี่ยตกลง
ผมอยู่
ได้ไหมคะ
ก็มาขับ
อยู่นานไม่ได้
อ๋อได้แล้ว
ขับรถไป
ต้องไม่เกินเที่ยงวันของอีกวันหนึ่ง
เหลือพี่ฟ้าแล้วนะ
ห้ามกลับมืดใช่ไหม
เหลือพี่ฟ้าคนเดียวแล้ว
ไม่มีใครขับรถมาไหมครับจะได้ไปปั๊มนะครับแล้ว
โอเค
เดี๋ยวขอไปให้กับปั๊มเดี๋ยวขอบัตร ปาฝากบัตรด้วยนะไปให้ไปให้ไปให้ปั๊มเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลับนะ แม็กแม็กให้ให้เดือนเลยให้เดือนปั๊มให้ พี่ด้วย
ให้ก็บอก ให้เยอะหรอก
ไอ้ของโจ้ไปปั๊มเดี๋ยวเขากลับไม่ใช่หรอ
อ๋อโจ้ไปแล้ว
อันนี้ค้างหรือเปล่า
Run live server ลองลองเซิร์ฟเวอร์ก่อน Run โอเค
พี่นุ่นได้ยัง
ได้ได้แล้วก็ ลอง create
ปลาได้ยัง
อ่ะเอา
ยังใช่ไหม
ค้างอยู่เลย
สองสร้างเลย ไหนลองไหนลอง select ดู
ตอนนี้ เรียนซ้อม
ต่อต่อเลยนะครับ เก็บ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วจ้ะ
Already เอ้ยสร้าง
อ๋อสร้างได้แล้ว
เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยหา
สร้าง
ต้อง
สาเหตุนะ อาจจะลักษณะคือมันฟ้องเหมือนกับเราเรียกฟอร์มอะไรสักอย่างมันผิดอ่ะ เดี๋ยวจะได้ ขึ้นในตัวตัว AppServ ตัวนั้นก่อน โอ้ยข้อมูลนี่ยังไม่ไม่ไม่ไปยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการเขียนโปรแกรมเลยนะเนี่ย เราจะสร้าง table อีก table นะครับเพิ่ม ให้เราไป copy table เก่านะครับพี่จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ นะครับ โทษทีครับผมจะสร้าง master ก่อน create table ที บี แอล proceed นะครับตำแหน่ง proceed เอ็น โอ เป็น I N T identity
ที่มันขยาย อ่า format format form ขยายได้
ครับ
เยอะ
โทษทีครับโทษทีโทษที
ชัด
ใช่ไหมครับพี่โทษทีครับโทษทีผม ห้าสิบ โทษนะครับผมจะเลื่อนให้นี่สุด ผมเพิ่มบรรทัดนี้ใหม่ครับ ตอนหลัง execute นะครับ Control D ขึ้นมาครับ Control D Control D ครับ
หลัง execute
ไอ้หลัง N โทษทีหลัง N บรรทัด N บรรทัดเนี่ยครับ หลัง N เนี่ยนะครับ Control D
เพิ่มไปบรรทัด
หรือว่า
ไอ้
โอเคแล้วกันง่ายๆนะครับ
ตรงที่พี่เว้นไว้
โอเค
มันจะมีบรรทัดหนึ่งเพิ่มขึ้นใช่ไหม
อันนี้เหมือนกัน Control D ฮะ โอเคสอง
ในโชว์นี้มัน
ให้โชว์ข้อความนิดหนึ่งนะว่ามัน
เอ็นพี่แล้วผมก็โชว์ดี
ไปอีกนิดนึง ขอดู S X L แก้ว
ข้อมือ
มี
เริ่มมาครับ
มี
เริ่มมา
ไม่เป็นไร
ลองลองดูใส่
ลอง select ดูก็ได้ไป select ดู
อ่าเราลองใหม่นะครับเราก็สร้างตารางขึ้นมา
ปุ่ม Open ไม่ได้ใช้
ไม่
นี่อัดอัดอัดแล้วนะครับ pass โอเคนะครับ อันที่สองมันก็ต้องโอถ้าโอเคมันต้องโอเค โอเคครับ เราจะ ปิด ไปที่ฟอร์มของตัว ตัวนี้นะครับ รบกวนช่วย ขยับนิดหนึ่งให้มันมีให้มันเล็กๆนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำสองตาราง นี่กิจนี้นะฮะกิจนี้ เอาตัวไปที่ Component Palette ชื่อ อาร์ แซด Button นะครับ กด ชิปค้างไว้ ไปที่ตัวที่สองครับ ปุ่มที่สองวางเพิ่ม บันทึกไม่บันทึกลบสามตัว สี่ตัวครับ แล้วก็กด ลูกศรกลับไป
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวครับเพิ่มบันทึกไม่บันทึกแล้วก็ลบ
เลยเลยมาตอน
นี่
สี่
นะครับ กด Control ค้างนะมันมันสังเกตไหมมันจะว้าวๆอย่างเงี้ยกด Control ค้าง แล้วกดเมาส์ค้างลากมา กด Shift ค้าง คลิกเมาส์ขวาเลือก Position เลือกอะไร สั่งให้มัน left ให้มันเท่ากัน กด เอฟ สิบเอ็ด ทันไหมครับ กด เอฟ สิบเอ็ด เลือก property ชื่อ cursor ให้เป็นรูปมือ เป็น cursor ซี อาร์ hand point
Position
ไป palette ชื่อ standard standard เลือก standard standard ครับ เลือก action list เห็นไหมฮะตัวท้ายสุด ขวามือสุด เคยใช้ไหมครับ action list นี่ตัวยอดสุดยอดการเขียน Delphi เลยใช้ action list
ที่ทุกคนโทรหาอ้นได้ไหม ไปแล้วไม่เจอ
ได้นะผมสูบบุหรี่ก็ไม่มีอะไร อ่า โอเคนะครับ double click Delphi คือ component เนี่ย double click ไปก่อน ถ้าไม่มีอะไร double click double click ครับ Catalog คลิกมาขวามือเรียก New Standard Action
เออกันไหน
เลื่อนลงมานะครับ มาเจอคำว่า Data Set เลือก Insert ก่อน กด Control ค้าง มาแล้ว กดกด delete
อะไรวะเนี่ย
กด post กด cancel data set นะครับ insert insert delete post cancel
โค้ชเส้น
แล้วเลือกโอเค ไปที่ data set ครับ ที่ด้านซ้ายนะครับ data set ทำแถบสีไฮไลท์ทั้งหมดเลยฮะ สังเกตอะไรที่ติดต่อกับ table นะครับ มันต้องผ่าน data source ทุกตัว กด เอฟ สิบเอ็ด ครับ data source เลือก data source หนึ่ง แล้วเสร็จแล้วคลิกที่ตัวแรก insert นะครับ ไป caption พิมพ์ว่าเพิ่ม เอาภาษาไทยนะ ลบ โพสคือบันโพสคือบันทึกนะครับ cancel ก็คือ ยกเลิก โอเคไหมครับ พอเสร็จแล้วมาที่ตัวแรกครับ คลิกเมาส์ขวามือเลือก select image เพิ่มก็ใส่เครื่องหมายภาพเครื่องหมายบวกเข้าไปครับ อันที่สองผมบอกบันทึกก็คลิกเมาส์ขวาเหมือนกันเลือกคำว่า save
อ่าเข้าขวามันนะพี่
เลือก undo ไม่บันทึกก็เลือก undo ครับ
Save แต่พี่เอามาเอามากี่ตัว
ก็เดี๋ยวสักสิบนาทีก็นั่งก่อน ว่าเนี่ยมันเดี๋ยวมานั่งก่อนแป๊บให้สิบนาทีเดี๋ยวเขาก็จะได้ นั่งก่อนนะนั่งนั่งก่อนนะเดี๋ยวด้วย
ไม่
อ่ะต่อนะครับ
อะไรดี
ให้ไปที่ปุ่ม insert นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ครับ
พี่เอา
อันแรกครับปุ่มแรก
รูปรูปเอาไว้ก่อนได้พี่
มันจะมี property ที่ action เห็นไหมครับ ให้คลิกคำว่า
ไปที่ปุ่มแรกนะ
insert data set insert อันที่สองก็ save ก็
action
action ครับ action
เลือก
save ก็ post
insert insert
สามก็
Insert
cancel
อันที่สอง
ที่สองก็เป็นโค้ด
สี่ delete
สามก็ cancel
เสร็จแล้วมาที่ Client Data Set สอง นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ไปแถบ Event ชื่อ After Post
Event after post นะครับ
After Post นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ เวลาทำเราต้องอ้างเราจะอ้างถึง Client อะไรก็บอกว่า Client Data Set สอง
นี่พี่
Copy เลย
จาก client แล้วเป็นสองเป็นสองใช่ครับ
dot apply
Control V ครับ
update ใส่ลบหนึ่งเข้าไปครับ ใช้พยายามใช้คำสั่งของ Control Space Bar ช่วยนะ จะได้ไม่ต้องพิมพ์หมด เดี๋ยวก็หาเราเก่งพิมพ์เก่ง อ่ะ กดกด เอฟ สิบสอง ครับ เอฟ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งไปที่ after delete เนี่ยนะครับ ถ้าเราเราจะเอาคำสั่งเดียวกันเนี่ยนะครับ ที่ after post เนี่ยไปใช้ แต่สังเกตนะครับ เราไม่ต้องพิมพ์ซ้ำเอาใช้วิธีนี้นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด copy ตรงนี้
Copy เมื่อกี้
copy
Copy คำสั่งเมื่อกี้ที่ที่พิมพ์
copy นะครับ copy Ctrl C แค่นี้นะครับ copy แถบแถบ
ครับ Copy ครับ
Ctrl C ครับ เอาไปวางตรงนี้ Ctrl V
เหมือนกันค่ะ
Enter มันก็คือคำสั่งเดียวกันนะครับ Copy เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบก็คือ procedure ตัวนี้ตัวหนึ่งไม่ต้องเขียนซ้ำนะครับ เพราะว่าเขียนเยอะโค้ดเยอะ เอ็ก อี ก็ตัวใหญ่ขึ้น
After delete ด้วยค่ะ Copy
อีกอีกตัวหนึ่ง new on new record หมายความว่าเมื่อมีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาใหม่
After delete
on new record นะครับ
มันยังหมด
ดับเบิลคลิก on new record ขึ้นมา
เลย ข้างล่าง
ความหมายคือ คือผมต้องการให้มันไปคอลัมน์แรกของกิจของกิจที่หนึ่งนี่นะครับ เราก็ดูชื่อมัน เวลาอ้างชื่อคือต้องเรียกชื่อใช่ไหมชื่อคือ property name name บางคนก็อาจจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ผมผมทำผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะฮะ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ on new record
ทำ
Ctrl V dot column นะครับ
Prefix
ก็พี่
ศูนย์
ไปไปใหม่
dot focus
ไปที่ On New Record ของ Client Dataset สอง
dot fill dot
ไม่ใช่ครับ คลิกคลิกที่ Client Dataset สอง
จริงใช้ฟิลแล้วก็ใส่ใส่
ได้ใช่ไหม fill index
แอล
ดี บี ขีด ที เอช หนึ่ง